สวัสดีครับวันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวรถพร้อมเล่นใหม่ล่าสุดของ RC4 นะครับรถพร้อมเล่นก็แปลว่าเป็นรถที่ประกอบมาจากโรงงานแล้วนะครับแล้วก็มีรีโมทให้นะครับก็คือตัวบังคับนะครับแล้วก็เครื่องชาร์จ แบตเตอรี่ใส่รีโมทมีเรียบร้อยก็คือพร้อมเล่นจริงๆเลยนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยเป็นรถที่ประกอบจากโรงงานครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเชฟโรเลตนะครับเชฟโรเลตตัวใหม่ล่าสุดเป็น Black Edition นะครับ Midnight Edition นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำหมดเลยเดี๋ยวหมุนก่อน สีดำหมดเลยทั้งคันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเชฟโรเลตที่ทำมาเนี่ยก็จะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มาเป็นสีสนิมนะครับแล้วก็ ออกมาเป็นตัวกระบะนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นี่ก็คือล่าสุดนะครับตัวนี้เนี่ยลักษณะสีเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำเงานะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเมทัลลิกนะครับจะเป็นตัวกระบะนะครับเป็นตัวกระบะเนี่ย ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเมทัลลิกนะครับอันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับส่วนตัวหลังคาจะเป็นสีดำด้านนะครับสวยดีนะครับ ก็จะตัดกับตัว body มันนะครับเพราะ body มันเป็นเงานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีครบเลยนะครับกันชนหน้าพลาสติกกันชนหลังพลาสติกคือทุกอย่างที่ทำเนี่ยกันชน ไฟหลังไฟท้ายอะไรประมาณนี้ไฟท้ายเขาก็จะพ่นมาเป็นดำๆนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำกันชนดำล้อดำนะครับ ก็แบบว่าเป็นดำหมดเลยก็คือเป็น Midnight นะครับ Midnight Edition นะครับ เชฟโรเลตลิขสิทธิ์ก็คือลิขสิทธิ์จาก ตัว เชฟโรเลตเลยนะครับตัวนี้ก็สิ่งที่เปิดได้ก็จะมีฝากระโปรงเปิดได้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องนะครับมีเครื่องให้ดูด้วยนะครับเครื่องจำลองแล้วก็กระบะท้ายกับกระจกนี้เปิดได้แต่ว่าประตูเปิดไม่ได้นะครับ ก็เป็นตัว เกียร์เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับว่ามัน แล้วก็ฐานล้ออันนี้ก็คือ287นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวกระบะเนี่ยก็จะเป็น ความยาวมันจะยาวกว่านี้เป็น312นะครับตัวกระบะนะครับอันนี้เนี่ยตัวความยาวของรถเนี่ยก็สั้นกว่าตัวกระบะเหมือนกันนะครับคือความยาวเนี่ยของรถก็คือ502นะครับสำหรับตัวกระบะเนี่ย ความยาวอยู่ที่532นะครับ ยาวกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะสั้นก็คือเหมือนกับตัวเชฟโรเลตก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นตัวสีน้ำเงิน และเป็นตัวสี สนิมนะครับ ก็จะเป็น ฐานล้อ 287 เท่ากันนะครับ นี้ก็ทำออกมาก็เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบสีดำเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่า สวยงามนะครับดำสมใจเลยครับดำทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับว่า ตัวช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ รายละเอียด body ต่างๆเนี่ยก็จะเอามา close up ใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะพ่นเป็นสีดำนะครับ แล้วมีโลโก้เชฟโรเลตอยู่นะครับ ไฟนะครับ ไฟหน้า ก็มีเอา เดี๋ยวมันหมุนไปทางไหนวะเนี่ย หมุนทางนี้ ไฟหน้าก็จะมีหลอด LED มาให้นะครับ ก็จะเป็นไฟสีขาว 2 อัน 2 ดวงนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟ เลี้ยวสีเหลืองนะครับ 2 ดวงขนาด 3 มิลนะครับ ไฟหน้า 5 มิลนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงครับเปิดได้ นี่ แล้วก็จะมีเครื่องนะครับนี่ มีเครื่อง ท่อน้ำแบตเตอรี่นะครับโอ้โหเหมือนจริงเลยนะครับสวยงามนะครับ เปิดได้ปิดได้นะครับเวลาปิดแล้วก็ ดันลงไปมันจะสนิทนะครับ หมุนต่อนะครับ ก็มีโลโก้ K5 นะครับ Blazer ตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น สีดำล้วนนะครับด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะเปิด ท้ายได้นะครับนี่ปึ๊บ แล้วก็เปิดกระบะออกมาได้นะครับ นี่ สีดำข้างในสีดำนะครับเป็นกระบะแบบลึกนะครับแล้วก็มี ลายละเอียดนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมี กันชนให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขาแยกมานะครับไม่ได้ประกอบมาจากโรงงานนะครับไฟนะครับไฟก็จะมีพ่นสีดำๆมาด้วยนะครับ ทั้งหมดเขาคือตั้งใจให้มันเป็น midnight เลยนะครับก็คือ สมจริงเลยว่าก็คือดำหมดนะครับ ตัว กระจกมองข้างนะครับก็ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับอันนี้เขาก็พ่นมาเป็นดำเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมี โลโก้ RC4 นะครับด้านบนนะครับแล้วก็มีตัวปัดน้ำฝนนะครับหน้าก็รายละเอียดครบถ้วนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าด้านในนะครับตัวแชสซีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับข้างกัน2ตัวนะครับ นี่แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ยึดน็อตไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาโชว์ข้างในครับก็เลยไม่ได้ยึด แล้วก็อันนี้นะครับก็ ตัวชุดไฟนะครับไล่มาตั้งแต่ชุดไฟก็คืออันนี้เป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์บัตรนะครับแปลงถ่านนะครับแล้วก็เป็นชุด ความเร็วไอ้เกียร์นะครับแบบเกียร์เดียวนะครับความเร็วเกียร์เดียว แล้วก็ servo นะครับ อันนี้ก็จะเป็น speed นะครับ speed กันน้ำนะครับแล้วก็ตัว receive นะครับ receive ก็จะอยู่ในกล่องนี้กล่องนี้ก็จะทำเป็นเหมือนกับตัวถังน้ำมันของรถจริงๆนะครับ แล้วก็ซ่อนพวก receive พวกสายไฟต่างๆไว้ในนี้นะครับ ชุดไฟก็จะมีมอเตอร์ servo speed receive นะครับอยู่ในนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ มาดูล้อนะครับล้อก็จะเป็นล้อ beadlock ขนาด 1.9 นะครับแล้วก็ยางนะครับยางขนาด 1.9 เหมือนกันยาง Dick Cepek นะครับ Mud Country นะครับ ความสูง 100 นะครับความกว้าง 38.9 นะครับ ก็ความกว้างพอดีเลยเพราะว่ารถอเมริกันก็ต้องแบบว่าเน้นกว้างกว้างนะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับโช้คอัพก็จะเป็นความสูง 80 มิลนะครับ แล้วเขาก็จะมี ได้ขอถอดไอ้ตัวอันนี้ออกไป สปริงนะครับแล้วก็ตัวแหนบช่วงล่างเนี่ยอันนี้เป็นแหนบนะครับแหนบเนี่ยตอนนี้เขาใส่มา2อันนะครับแล้วก็มี spare อยู่ในถุงให้อีก4อันนะครับเพราะเขาถอดมาข้างละอันอันอันนะครับเพื่อที่มันจะได้มีความนิ่มนวลหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะแข็งนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับก็เป็นคาน K44 นะครับ นี่คาน K44 ซึ่งมีตัว Universal มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้มันก็จะเป็นเล็กนะครับตัวนี้ตัว เขาเรียกว่า ปั๊มกินนะครับเป็นภาษาฝรั่งนะครับมันก็จะเล็กมันก็จะข้ามผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับลิงก์เป็นโลหะนะครับ ตัวเพลากลางนะครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าจุดยึดนะครับจุดยึดตรงที่เป็นจุดหมุนเนี่ยก็จะเป็นโลหะที่เขาบอกว่าเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงมากนะครับเหมือนแล้วก็ แล้วก็บันไดข้างนะครับ บันไดข้างก็เป็นตัว บันไดพลาสติกนะครับให้ความยืดหยุ่นนะครับเวลาเราเสียดสีด้านข้างนะครับมันก็จะช่วยรับแรงกระแทกไม่ให้ body เกิดความเสียหายนะครับ ขายึดโช้คนะขาตรงนี้ก็เป็นอันนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว ชุดแหนบเนี่ยปกติเนี่ยตัวโช้คเนี่ยเขาจะเอียงมาหาตรงมายึดตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวรุ่นนี้เขาก็เลยให้ขายึดโช้คแบบตรงๆมาให้นะครับก็สวยดีนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะขายึดโช้คแบบนี้ ตัวสวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ของใหม่นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้เสริมอีกนะครับ ครับสำหรับใน กล่องที่เขามีเสริมมาให้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นกันชนหน้าและหลังนะครับเป็นพลาสติกสีดำเลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดบังโคลนนะครับมีมาให้ด้วยนะครับบังโคลนหน้านะครับ ซึ่งใส่แล้วเนี่ยเวลามองขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นชุดไฟนะครับก็จะ เพิ่มความเหมือนมานะครับแล้วก็ตัวรีโมทนะครับแบตเตอรี่เครื่องชาร์จที่ชาร์จได้ไฟบ้านของเมืองไทยได้สบายๆนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ สติกเกอร์อยู่ในนี้นะครับ และสิ่งที่ให้มาก็ อยู่ในนี้ในถุงก็จะมีสายรัดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แหนบสำรองนะครับก็คือที่เขาถอดออกกันนะครับเพื่อที่ให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดถอดยางนะครับถอดล้อนะครับถอดล้อสปริงโช้คนะครับมีมาให้ในนี้น็อตที่ยึด body น็อตยึดกันชนมีมาให้เรียบร้อยอยู่ในถุงหมดเลยนะครับ ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับตัวพร้อมเล่นนะครับคือพร้อมเล่นจริงๆนะครับก็เป็นตัวฐานล้อ287นะครับสวยงามนะครับสีดำล้วนนะครับ Midnight Edition นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง5ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ไลน์มาคุยได้นะครับ Line HD Alien นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook นะครับ เพจก็คือชื่อ RC Scale Thailand นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับแบตจะหมดครับก็ต้องรีบพูดหน่อยนะครับสวัสดีครับ